สวัสดีครับ ผมครูต๋องฟิสิกส์นะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทฟิสิกส์เล่ม 2 บทที่ 6 นะครับ เรื่องโมเมนตัมและการชน ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายในบทนี้นะครับ ก็คือข้อที่ 40 ข้อนี้โจทย์บอกว่า ลูกเหล็กนะครับ ทรงกลมมวล 1 กิโลกรัม ผูกติดกับปลายเชือกเส้นหนึ่ง ซึ่งยาว 80 เซนติเมตร ตามรูปเลยนะครับ ส่วนอีกปลายหนึ่งนะครับ ของเชือกถูกตรึงไว้ที่จุด A ดังรูป เมื่อปล่อยลูกเหล็กทรงกลมให้ตกลงมา ขณะที่เชือกอยู่ในแนวระดับลูกกลม เหล็กนะครับ จะกระทบกับแท่งเหล็กสี่เหลี่ยมมวล 4 กิโลกรัมก็คือชนด้านล่าง ซึ่งวางอยู่บนพื้นที่ไม่มีแรงเสียดทาน ก็แสดงว่าพื้นลื่นนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นการชนแบบยืดหยุ่น ความเร็วหลังชนของลูกเหล็กทรงกลมและแท่งเหล็กสี่เหลี่ยมเป็นเท่าใด เราก็นึกตามก่อนนะครับว่าในภาพนี้ เราเห็นอะไร เราก็จะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยครับไอ้ลูกเนี่ยมันวิ่งมันเป็นไงครับ มันหล่นลงมาชนโอเคปะมันหล่นลงมาชน พอชนแล้วเกิดอะไรขึ้นครับคำถามก็คือชนแล้วอีลูกนี้เป็นไงต่อ โอเคปะ เนาะไอ้ลูกนี้เป็นไงต่อ ดังนั้นแล้วหลังจากนั้น ลูกนี้เป็นไงไม่รู้ นะครับ ลูกนี้อาจจะเป็นไงครับ ไปข้างหน้าก็ได้ หรือว่าสะท้อนกลับก็ได้ เรายังไม่รู้เดี๋ยวเราต้องมาหา ต่อมาแล้วไอ้กลมเนี่ยเอ้ยไอ้เหลี่ยมเนี่ย ไอ้เหลี่ยมนี่จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถลายไปข้างหน้า หรือว่าไม่ถลายก็ต้องคำนวณเนาะอ่ะในที่นี้เขาบอกว่าจงหาความเร็วของทั้งสอง แสดงว่ามันต้องเกิดอะไรบางอย่างของสองอันนี้ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์ด้านซ้ายนะครับ ที่เป็นรูปอันนี้คือก่อนชน โอเคปะส่วนอันนี้คือหลังชน โอเคไหมครับ ดังนั้นความเร็วที่ชนตรงนี้ครับ คือความเร็ว u1 อันนี้เท่าไหร่ โอเคปะดังนั้นตำแหน่งนี้ผมให้จุดนี้นะครับ เป็น x แล้วกันนะ จุดด้านล่างให้เป็นอะไรครับ y โอเคปะ y ให้จุดบนเป็น x จุดล่างเป็น y พอหลังจากชนแล้วไอ้นี่ก็จะเกิดความเร็ว v1 ไอ้นี่ก็จะเกิดความเร็ว v2 ซึ่งเท่าไหร่ยังไม่รู้เนาะอันนี้ 4 กิโลกรัม 1 กิโลกรัม ดังนั้นผมใช้สมการนี้ก่อนเนาะ หาก่อนว่าความเร็วตอนที่มันล่วงลงมานะครับ ไอ้มวล1กิโลกรัมร่วงลงมาแล้วความเร็ว u1 เท่าไหร่ ดังนั้นผมก็ใช้กฎอนุรักษ์พลังงานในการหาคืออะไรครับ ex เท่ากับ ey เห็นปะ ex ก็คืออะไรครับ mgh h ดูตรงไหนครับนี่ h ดูตรงนี้ นั่นก็คือ 80 เซนเนาะเท่ากับเศษ1ส่วน2 m v กำลัง2 v ตรงนี้ผมจะแทนด้วย u 1โอเคไหมอันนี้ก็เป็น 1 1กำลัง2ซึ่งมวลเราจะตัดกันได้ เราจะพบว่าอะไรครับ u 1กำลัง2มีค่าเท่ากับ2 gh u 1กำลัง2ได้เท่าไหร่ครับ 2 คูณ 10 h คือ 0.8 แบบนี้ เราก็จะได้ u1 มีค่าเท่ากับ 4 เมตรต่อวินาที แสดงว่าความเร็วก่อนชนคือ 4 เมตรต่อวินาที โอเคไหมครับ หลังจากนั้นผมใช้สมการ m1 u1 บวกอะไรครับ m2 u2 มีค่าเท่ากับ m1 v1 บวกด้วย m2 v2 ในการแก้ปัญหา m1 คือ 1 u1 ตอนชนก็คือ 4 m2 คือ 4 แต่ u2 เป็น 0 เราตัดทิ้งไม่ต้องใช้โอเคไหมครับ m1 ก็คือ 1 v1 เราไม่รู้ว่าตอนชนเกิดอะไรต่อ ในขณะที่ m2 ก็คือ 4 v2 เราก็ไม่รู้ว่าชนแล้ว v2 เกิดอะไรโอเคไหมครับ ก็ค้างไว้ก่อนเป็นสมการที่ 1 แสดงว่าสมการนี้ยังไม่สามารถแก้ได้ เนื่องจากเป็นการชนแบบอะไรครับ ยืดหยุ่นโอเคปะเนื่องจากเป็นการชนแบบยืดหยุ่น เราจะใช้สมการนี้มาช่วยด้วยคือ u1 บวก v1 เท่ากับอะไรครับ u2 บวก v2 เราจะใช้สมการนี้มาช่วยแก้ปัญหานะครับ โอเคไหมเราก็จะได้ว่าอะไรครับ u1 ก็คือ 4 v1 มีไหม ไม่มีก็บวก v1 เข้าไป u2 เป็น 0 ไม่เขียนนะครับ แล้วก็ v2 เข้าไป เนื่องจากเขาหาทั้ง 2 ตัว เราหาตัวไหนก่อนก็ได้เนาะ ดังนั้น v2 ของผมจะเท่ากับ 4 บวก v1 อันนี้คือสมการที่ 2 เราก็จะเอาสมการที่ 2 แทนอะไรครับ แทนสมการที่ 1 นั่นเอง ก็จะได้เป็นอะไรครับ 4 เท่ากับ v1 บวกด้วย 4 วงเล็บ 4 บวก v1 แบบนี้ โอเคไหมครับ ก็จะกลายเป็น 4 เท่ากับ v1 บวก 16 บวก 4 v1 ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น <coughs> โทษนะครับ 16 ย้ายมาลบก็คือลบ 12 เท่ากับ 5 v1 เพราะฉะนั้น v1 ได้เป็นลบ 12 ส่วน 5 แสดงว่าเกิดอะไรขึ้นครับ v1 สะท้อนกลับนั่นเอง กระเด้งกลับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บในขณะที่ v2 ก็ต้องไปข้างหน้าแน่ๆ โอเคไหม อ่ะ แล้วหา v2 ต่อยังไงครับ ก็เอาอันนี้ครับไปแทนในสมการที่ 2 v2 ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย v2 ก็จะได้เป็น 4 ลบอะไรครับ 12 ส่วน 5 v2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 8 ส่วน 5 ซึ่งเครื่องหมายเป็นบวกแสดงว่า v2 ไปข้างหน้า โอเคไหมครับ ข้อนี้ก็จะตอบ v1 เท่ากับลบ 12 ส่วน 5 v2 ก็จะตอบเท่ากับ 8 ส่วน 5 นะครับ โอเค ก็ข้อนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับข้อ 40 ก็เป็นข้อสุดท้ายนะครับสำหรับเรื่องโมเมนตัมและการชน ผมหวังว่าคลิปทั้งหมดนี้นะครับ ในบทนี้ที่ผมทำจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับ หรือคุณครูท่านใดที่นำไปใช้นะครับ ไม่มากก็น้อย ซึ่งทั้งหมดที่ผมทำนะครับ ผมตั้งใจทำให้เด็กๆทุกคนนะครับ หรือนักเรียนทุกคนเนี่ยเรียนฟรีนะครับ เพื่อที่จะได้ช่วยนะครับ แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการที่จะไปเรียนพิเศษนะครับ มาเรียนที่นี่ก็ได้นะครับ เรียนฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย งั้นไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ